ยาหาว
ไป ถึงที่หมายแล้วครับ ฟอร์ด นี่สมาชิกครบๆ เลย ไป
ภูเขา
เราไม่เอารถขึ้นไปนะครับ
ก็ขึ้นมาแล้ว
ไม่ขึ้น
เดี๋ยวมันเตลิด
มันเตลิด แค่ขึ้นมาก็
กิน ใครถึงก่อนได้กินทุเรียน
ไป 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 ไป
ให้ลุงหวานเอาขึ้นไปคันเดียวเลย แล้วรถไปก่อน ดีนะใส่ผ้าใบมา
ไอตอนที่ไอเร่งขึ้นน่ะ โอ้โห
ย่านบ่ขึ้นบ่ไหว มันต้องใส่เกียร์หนึ่ง
ใช่
แล้วรถมันมีออโต้มันขึ้นง่ายอยู่
มันมีตัวไอ้นี่อยู่
กันรถไหลนะ ดูทางดิปุ๊บ
โอ้ อย่าบอก
ฟิวเดียวกันกับขึ้นบันได
นู่นไง ตรงนู้นแหละ
ไอ้นี่เลย
ใครจะเอาขึ้นบอกขึ้นเด้อ
อุ้ย หมาน้อย
พี่หวนได้ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปก็ไม่ขึ้นเด้อ
นู่น ออโต้ถึงนู่นแหละ โอ้โห อะไรล่ะ โอ้ย
เอาเดินดีๆ นั่นน่ะ
โอ้ย ปวดขาเท้า
เดินดีๆ ซัน
โอ้ย พามาอะไรเนี่ยพี่หนู
นู่น นกยูง นกยูง
เฮ้ย นกยูง
เนี่ยที่เขาเลี้ยงนกยูง เอามากับตัวไปทางไหนล่ะ
พูนมันฮอดล่ะ
โอ้ย เซ เซ เซ
นกยูง
นักกีฬา นักกีฬาตดทำไมขึ้นช้า
หาซันเร็ว
ไปนักตดขึ้นเร็วๆ นักตด ระวังแม่หมูเด้งตดแตก
ไปก่อนเลย
โอ้
ขอขี่หลังหน่อย
ขอขี่หลัง ใครจะให้ขี่วะเนี่ย เอามา
โอ้ย กว่าจะถึง โคตรสูง
โอ้ย
ร้องเรียกเลย โอ้
ให้มาทำอะไรเนี่ย เขาสองลูก
โอ้
อุ้ย ขึ้นเขา 300
นกยูงหากินกับไก่
เออ
ดูทางเรามาดิ นกยูง นกยูง
ลึกลับดีวะเนาะ
คือเอานี่ไว้หนุนนะ รถเมล์ รถเมล์ โอ้ มีรถเมล์มาส่งเลย
แล้วพี่หงวน แล้วพี่โน รถตู้คันนั้นน่ะ
ดูนะ ดูนะ เขาจะขึ้นมาไหม อ่ะ จะดูว่ารถตู้จะขึ้นมาได้ไหม
ได้
รถลงมา
รถลงมา
ระวัง ระวัง หลบทางเขา สปีดขึ้น
เขาลงนี่แหละ
ฮะ นี่ไง คันนี้ก็จะลง
ไอ้ยุ้ยมันไม่ไหวแล้ว
จะลง ไป สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ครับ
ขึ้นเลยครับ ลงมา พาขึ้นไป พาขึ้นวนๆ ไปปะ มาเร็ว เร็ว
อ๋อ ขึ้นกระบะไป
ขึ้นเลยข้างบน ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวเดินไป
เออ เดี๋ยวเดินไป เดินไปก็ได้มั้ง
เดินไป ไกลอยู่นะ
ไกลอยู่เหรอ
ไกล ไกล
มาพี่นุช
เลยครับ
เสียว
เสียว มาเป็นหมู่เลย
อ๋อ ไป
ไป ไป
ไป ไป ขยับ
เดี๋ยวไปรับพี่นูด้วย
โอ้ ถ้าไปรับพี่นู ไปลงไปเลยพี่
พี่นูอยู่นี่นะ
อ๋อ ไม่ ไม่ ไอ้นั่นแหละ พี่นูอยู่นี่ ลงไปเลย เดี๋ยวผมเดินเป็นเพื่อน
เธอมานั่งกับนี่
ขึ้นมาเลยครับ
เอ้ย
เดี๋ยวค่อยมารับแกก็ได้ แกมี
เอาดึงของออกไปดิ
เหนื่อย
ผู้ชำนาญการ
ต้องถอยขึ้นนะครับ ยาวๆ อึ๊บ
มาถึงเรียน
ถึงแล้ว
เออ
โอเค ขอบคุณครับ
แรงมอไซค์
โอ้โห โอ้ มันห่านหมอลำบ่นี่
เดี๋ยวคือบ่ย่างอะนะ
ห่านหมอลำ ห่านหมอลำ โอ้ สุดยอดบรรยากาศ
ที่แรกเห็นขี่รถขึ้นมาย่าน มาสักอย่างไอ้นี่เอารถมาแม่
โอ้ย นั่งรถเป็นตาย้านอีหลี
เขามาได้จังไหนวะ
ทำไมอ่ะ